สวัสดี FC ทางบ้านนะทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายเลี้ยงครับ เดี๋ยวโชว์ฝีมือทำกับข้าวกันนะครับผม ผัดผักบุ้งกันนะครับผม FC นะ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม ใบผักกะเพราลงไปนะครับผม จบ เราก็จะล้างหม้อกระทะล้างอะไรกันนะครับผม FC ขอบคุณพ่อแม่ด้วยนะครับ FC ทางบ้านน่ารักสนุกนะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ช่วยกันที่นี้กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ นี่เวลาทำกับข้าวก็เสร็จแล้วเลยนะครับผม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม นี่นะครับ เมนูผัดผักบุ้งนะครับผม FC นี่นะครับผม กับข้าวแลงนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ช่วยติดตามคลิปนี้มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันนะครับ เมนูกับข้าวแลงวันนี้ผัดผักบุ้งนะครับผม ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC รับประทานกันได้เลยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม อาเวะ เสร็จเลยนะ
แม่นแล้วบ่ข้าว
เสร็จแล้ว ข้าวก็สุกแล้ว มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวหาเปิดไฟเปิดท่าก่อนนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับผม ขอบคุณ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ ทำกับข้าวก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ